สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำสไลม์สูตรพุดดิ้งนะคะ ก็ อุปกรณ์นะ ก็ มีเยอะพอสมควร อย่างแรกก็คือ เป็น ถ้วยพลาสติก เป็นกล่องนะ กล่องพลาสติกนะ แล้วก็อย่างที่สอง ที่คน นะ อย่างที่สาม กาวลาเท็กซ์นะ กาว TOA นั่นแหละ อย่างที่สี่ กาวน้ำใส อย่างที่ห้า โลชั่นนะ อย่างที่หก ก็เป็น น้ำเปล่านะ อย่างที่เจ็ดก็จะเป็น กันเสียนี่ กันเสียนะ นี่ หรือว่ากันบูดก็ได้ใช้ไปเถอะ แล้วก็อย่างสุดท้าย เอ๊ะ ไม่ใช่อย่างสุดท้าย อย่างที่แปดนะ เป็นน้ำบอแรก ถ้าไม่มีน้ำบอแรกก็จะใช้เป็นน้ำยาแทนก็ได้นะ แต่ว่าจะใช้เป็นน้ำบอแรกนะ อย่างสุดท้ายนะ เบบี้ออยล์ ค่ะ อ๋อเกือบลืมไปนะ ลืมแป้ง เป็นแป้งมันนะ โอเค เอาแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำกันเลยนะ ก็ นี่นะ เป็นอ่างพลาสติก ที่คนนะ แล้วก็จะเทกาวลาเท็กซ์ลงไปก่อนนะ แต่เราขอตัวไปเทก่อนนะ กาวจะหมดแล้ว ระหว่างรอกาวนะคะ เราก็จะให้ดูตัวอย่างก่อนนะ นี่นะเป็นตัวอย่าง ดูนะ จะซูมเข้าไปให้ดู งานตัวอย่าง แต่ว่าในรูปไม่ในวิดีโอนะไม่ดึงเลยนะ เพราะว่าเราน่าจะใส่แป้ง หรือว่าไม่ก็น้ำมันน้อยไป แต่ยืดนะ เอาละ ก็แค่นี้ก่อนนะ ก็นะคะ แล้วก็กอบกู้กาวมาได้แค่นี้เท่านั้นเอง ก็ นะคะ ต่อมานะ แป๊บนึง ต่อมา เราก็จะใส่เป็น นี่กาวน้ำใสนะ เราใช้ตาเนี่ยเลนทิส ซื้อขวดใหญ่มาเลย ก็จะใส่ลงไปนะ กะกะเอาแล้วกัน แค่นั้นแหละ พอไม่ทำเยอะ แล้วก็จะใช้ไอ้นี่นะ คน ให้เข้ากันเลย ขอไปตัวไปคนกันนะ นี่นะคะ ในวิดีโอแล้วก็ใส่เป็นแป้งกับโลชั่นลงไปแล้ว แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่กันเสียไป 2-3 หยดนะคะ เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำบอแรกนี่ลงไปนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะเป็นก้อนนะคะ นี่นะคะก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วนะ เราขอตัวไปคนให้เสร็จแล้วกันแล้วเรามารีวิวให้ เสร็จแล้วนะคะ มันก็ติดมือนะ ก็เลยใส่ baby oil ลงไป ตอนนี้ใส่แล้วนะ แล้วก็ ทำให้มันเข้ากัน ดูเนื้อนะ เด้งมากเลยดูดิ ก็ เด้งมากนะคะ เป็นพุดดิ้งจริงๆ ก็อาจจะมีติดมือบ้างนะ ติดพื้นด้วยนะ แต่ว่ามันก็เด้งอะนะ แต่ว่าใครที่จะขายนะคะ ก็แนะนำให้ ต้องใส่กันบูดด้วยนะ เพราะว่าแป้งอะมันอาจจะเน่าเสียได้นะ ก็ สูตรนี้นะคะ ก็ถือว่า เด้งมาก ถ้าของจริงนะ ดึงมาก บ๊ายบายค่ะ ก็บ๊ายบายนะ ก็เอาเป็นว่าฝากตาม IG เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย